ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญผู้ใหญ่ใจดีสุดหล่อต่อยตึงขอเสียงหน่อยครับ
ว่า
เฮ้ย พี่วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คเนย์มาร์จูเนียร์ว่ะพี่คิดว่ามันจะมันจะติดป่ะวะ
มีกี่ทองอ่ะ
มีสามพันทองว่ะทุกคนดูดิมีสามพันทองพี่ เนี่ย
โอ้โห
สามพันทองสยองสยองกึ๋ยดิ
เดี๋ยวดูนะ ยามานมาตัวแรก
เฮ้ยขอให้มาก่อนเถอะเอาไงดีหยอดหยอดไปทีละร้อยก่อนปะ เอาสูตรไหนดีสูตรไหนดีพี่สูตรไหนดีมีสูตรป่ะมีสูตรป่ะ
สุดเต๋
อ่ะสูตรเด๋สยอสูตรเด๋เอาสูตรสามสามสามนะยาเมามาตัวแรกก็ต้องเลือกยาเมาเลยป่ะหนึ่ง สูตรสามสามสามนะครับผม สองเอ้ยเมื่อกี้มีหมุนเหมือนจะติดเฮ้ยหมุนอีกแล้วสาม สามนะครับผมมา
เปล่าที่ไหนได้ หมุนเน็ตไม่ดีหรือเปล่า
หนึ่งเอาหมุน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 สยองกึ๋ย สามแล้วครับกดค้างนะครับหนึ่งสองสามมาออกแตกสองเลยไหม เฮ้ย ยางยางยางข้างในสีขาวครับพอได้ลุ้นอยู่ทุกคน
เอาจ้วเนี่ย
ขาดเจ้าโอ้บัดเสื้อสีเขียวนี่ไม่น่าใช่ อ้าวมาทีที่สองทีที่สองสูตรเดิมขอเป็นเนย์มาร์จูเนียร์หนึ่งที สองที สามที หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามมาเนย์มาร์จูเนียร์แตกไหมพี่แตกไหม โอ้ยเฮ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 ้ยสีเขียวมีข้างในเว้ยเฮ้ยพี่ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
ได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเสื้อขาวใครวะคูโบะปะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ฮันแน
เพื่อนมั่นเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อเพื่อนมันเหรอเพื่อนมันเอาอยากอยากได้มันเลยอ่ะไม่ต้องลุ้นปะ
อ้าว ใกล้เหมาแล้ว
ได้เหมาเหมาที่ไหนยังไม่กินเลยเหมาได้ไง เฮ้ย ไม่เงยไม่เปลี่ยนสี ไม่เงยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยได้กลิ่นป่ะพี่ได้กลิ่นเหมาอ่ะ
เอ็กกดที่ทองกดกดที่ทองดิ
กดที่ทองนะ
กดที่ทองแล้วยกเลิกอ่ะ
กดที่ทองยกเลิกนะกดที่ทองแล้วยกเลิกปุ๊บเหลือห้าร้อยครั้งนะสามครั้งปะ หนึ่งสองสามมากดที่ทองแล้วยกเลิกครับเดี๋ยวอีกห้าร้อยสุดท้าย โอ้โหมีไม่มีอะไรมาอย่างนี้ก็คือสยองสยองกึ๋ยสยองกึ๋ย
เหมาปะเนี่ย
ไม่น่าเหมาไม่น่าเหมาอีกสี่รอบสุดท้ายมาไหมเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยแตกเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งร้อยทองแตกทุกคนหนึ่งร้อยทองแตกขอเป็นเนย์มาร์จูเนียร์ได้ไหมเนย์มาร์ได้ไหมคูโบะว่ะโอ้ไอ้เหี้ย
ก็เมื่อกี้เพื่อนมันมาแล้วไง
โอ้ยคูโบะว่ะทุกคนได้คูโบะมาเก่งปะ
โคโดโมะนะผิว
คูโบโคโนโมโคโนโมว่าสั้นเฮ้ยแต่ เออได้อยู่มั้ง <laughs> อีกสามร้อยทองครับทุกคนสยองกึ๋ยลามินยาเมาเนมาจูเนียเนียเนียเฮ้ยพูมาอีกแล้ว โอ้โหข้างในไม่เปลี่ยนสี อะไรเหรอ
เออ
สองขั้นสุดท้าย
หลอกหลอกให้ใจอ่ะ
หลอกให้มีใจอ่ะหนึ่ง ยกเลิกไปสอง สาม หนึ่ง สองสามมันต้องสามสามสามเพราะมันเป็นมากับ เอ็ม เอส เอ็น ไงพี่ เอ็ม เอส เอ็น เลยเป็นไงล่ะ N ไก่ N เนื้อ ฮู้ หนึ่งร้อยสุดท้ายพี่ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นนะกดไปเลย เนมาจูเนียร์ไหมโอเคครับอือหือหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบออกตัวเดียวคือคูโบะนะฮะโอ้ท้อว่ะ เอาไงดีพี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบคูโบะออกตัวเดียวโหถ้าแบบไอ รามินยาเมามานี่ก็ ดีนะ
เออ
รามินยาเมามาก็โอเคผมขายขายที่ก็คิมิดขายไม่ได้คิมิดขายไม่ได้ รามินยาเมามานี่คือทีเด็ดเลยอ่ะมีแต่คนบอกทีเด็ดอ่ะ
ทีเด็ดจริง
ทีเด็ดจริงรามินยาเมาอ่ะ เด็กปากใต้วะพี่เขาบอกว่าเด็กปากใต้อะเนี่ย อัพก่อนได้ปะคูโบตันเท่าไหร่วะ คูโบตันเท่าไหร่เอ่ยคูโบตันเท่าไหร่ เก้าแปดเก้าแปดขอจับใส่ทีมก่อนแล้วกันนะฮาฟทุกคน
ร้อยร้อยร้อยสองก็หรือเท่าไหร่
ทิว ร้อยสองเหรอถึงเหรอ
ไม่รู้ยังไม่ได้เข้าเลย
เอ้ยผมว่ามันต้องถึงว่ะคูโบเอาคูโบล่างนี้มันอยู่ปีกไหนวะเนี่ยปีกไก่ปะเนี่ย
ขวา
ปีกขวาต่ำเหรออ๋อใช่ปีกขวาต่ำโอ้ยใส่แทนใครดีเนาะเนาะ อุ้ยร้อยสามว่ะยังไม่ใส่บูทร้อยสามพี่ ใส่บูทลุ้นลุ้นไปลุ้นไปเอาบูทลุ้นไปฮะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ขึ้น บอลเคริงเหรอบอลเคริงต้องร้อยสี่ป่าวะอ่าร้อยสี่สยองกี ร้อยสี่นะฮะพี่อัพได้ร้อยสี่ว่ะเป็นอะไรอะ playmaker oh my god เป็น playmaker เลี้ยงบอลดีนะ speed ดีด้วยเบอร์ balance ก็ดีแต่ถนัดเท้าเดียวว่ะเท้าซ้ายปะเท้าซ้าย
ครับ
เท้าซ้ายว่ะโอเคครับทุกคน สามพัน ทอง สามพันสองร้อย ทองแต่คุโบะว่ะพี่คิดว่าคุ้มปะ
ฮะ
คุ้มปะพี่คุ้มปะ สามพันสองร้อย ทองแต่คุโบะตัวเดียว
ไม่มีเมโทรดิคุมไม่ใช่คุมกำเนิดเราไม่ใช่
โอ้โหคุ้มกำเนิดไม่ใช่คุ้มเหรอพี่
คุมไม่ใช่
โอเคครับทุกคนถ้าใครเป็นเหมือนผมนะครับผมฝากคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าใครเป็นเหมือนผมบ้างนะฮะ สามพัน ทองออกคุโบะถ้าออกยามินยาเมาหรือว่าเนมานี่ผมจะหยุดเพียงเท่านี้เลยนะโอ้โหใครเป็นเหมือนผมนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นกันเยอะนะแพ็คนี้เหมากันเยอะป่ะเนี่ย โอเคครับ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอลุ้นครับ ไม่วันนี้วันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าครับ <laughs> ส่วน
test ต้อง test test
test test อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิป test คูโบะแน่นอนครับเขาบอกทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
คลิปต่อไปต้อง test แล้วแหละ
คลิปต้องไปต้อง test นะอ่าได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย